สวัสดีครับ วันนี้ Facebook ปาเก้เชียงใหม่ได้นำเจ้า Isuzu D-Max นะครับ คันนี้เป็น D-Max Highlander นะครับ บอดี้ปี สองพันหก หรือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สามจุดศูนย์ Common Rail Turbo นะครับ ครับ แรงจัดประหยัดจริงครับ รถพร้อมใช้งานเลยครับผม สีสันรอบคันผมให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สวยใสรอบคันครับ ทรงหล่อๆครับ มองหาใช้งานไม่ผิดหวังเลยครับผม เดี๋ยวพาวนชมรอบคัน ชมภายในซ้ายขวาแล้วสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับ ล้อแม็กขอบ สิบแปด ยางดี สี่ เส้นนะครับ รอๆเลยนะครับ เดี๋ยวชมภายในก่อนนะครับ เริ่มจากด้านซ้ายนะครับ แผงประตูสวยครับผม ภายในสะอาดสะอ้านนะครับ คอนโซลสวยครับผม เจ้าของเดิมดูแลดีนะครับ ฝ้าเพดานสะอาดสวยงามนะครับ เบาะแถวหลังก็สะอาดนะครับ โลโก้ดีแม็กยังอยู่นะครับ สะอาดมากครับคันนี้ครับ เจ้าของเดิมดูแลดีนะครับ พวงมาลัย power แอร์เย็นทางไกลสบายๆครับคันนี้ครับ เดี๋ยวพาวนชมด้านขวานะครับ มองหาใช้งานไม่ผิดหวังครับคันนี้ครับหล่อๆครับผม หล่อๆเลยครับผม ทรงหล่อๆครับ เดี๋ยวพาชมด้านขวากันต่อนะครับ ด้านขวาก็แผงประตูสวยครับตะเข็บประตูเดิมๆนะครับ ซอกเดิมๆนะครับ ครับเม็ดอาร์ค อยู่ครบนะครับ รถคันนี้ไม่เคยชนแน่นอนครับคันนี้ครับ ครับ คอนโซลสวยครับทั้งสองฝั่งนะฮะ ภายในสะอาดครับ เบาะหน้านั่งนะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ รอบมาไวนะครับเลขไมล์สองแสนสามหมื่นนะครับ ครับ แอร์เย็นลมแรงนะครับปิดครับ เปิดครับ ปิดครับเปิดครับ ครับเดี๋ยวพาชมห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องสะอาดสวยงามนะครับเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สามจุดศูนย์ Common Rail Turbo นะครับ อันนี้แรงจัดประหยัดจริงนะครับเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เดิมๆนะครับ เทอร์โบเดิมๆท่อเดิมๆนะครับ ท่อนี้เดิมเป็นท่อพลาสติกนะครับเจ้าของเดิมได้เปลี่ยนเป็นท่อสแตนเลสนะครับเพราะว่าท่อพลาสติกมัน ใช้ไปนานๆมันแตกครับฝาครอบเครื่องไม่ได้มานะครับก็ใส่ไม่ได้ครับถ้าใส่ท่อสแตนเลสใส่ใส่ฝาครอบเครื่องไม่ได้นะครับ ครับ อ๋อครับ แก้มซ้ายแก้มขวาเดิมๆนะครับคันหน้าเดิมๆนะครับ รถคันนี้ไม่มีชนแน่นอนครับ คันหน้าสวยครับ แก้มสวยครับเดิมๆครับ ฝากระโปรงเดิมๆครับตะเข็บฝากระโปรงเดิมๆนะครับ ตะเข็บสวยครับผม สติ๊กเกอร์เดิมอยู่ครบนะครับเม็ดอาร์คสวยครับ สะอาดสะอาดเครื่องยนต์เดินนิ่งๆนะครับมองหาใช้งานไม่ผิดหวังครับคันนี้ครับ นิ่งๆครับ เดี๋ยวปิดฝากระโปรงแล้วชมรายละเอียดรอบคันอีกหนึ่งรอบนะครับ ครับกับเจ้า Isuzu D-Max Highlander นะครับ ปี สองพันหก หรือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ อันนี้เลยรอๆเลยครับผม ล้อแม็กขอบสิบแปดครับเจ้าของเดิมแต่งแต่ล้อนะครับอย่างอื่นไม่แต่งนะครับเครื่องเดิมๆครับเทอร์โบเดิมๆท่อเดิมๆนะครับรถไม่เคย remap นะครับ รถเครื่องนิ่งๆนะครับ มองหาใช้งานไม่ผิดหวังครับคันนี้ครับ รถอยู่สันทรายเชียงใหม่นะครับ รอๆครับคันนี้ครับทรงหล่อมากครับผม ล้อแม็กขอบสิบแปดยางดีสี่เส้นนะครับ มองหาใช้งานครับสนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า เก้า นะครับราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า เก้า นะครับหรือติดต่อซื้อขายที่ Facebook ปาเก้เชียงใหม่นะครับ เดี๋ยวจบรีวิวผมจะพาไปขับทดสอบนะครับสวัสดีครับ